สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน นะครับ พบกับผมคือเก่านะครับวันนี้ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ มาให้เบิ่งนะครับว่าตอนนี้ ผมเลี้ยงจักตัวนะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็มีนกต่ออยู่ตัวเดียวนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ ที่ผม อัปเดตให้เบิ่ง นะครับเนาะ ให้ผมมาอัปเดตให้เบิ่งครับวันนี้ ลูกนกที่ว่า3ตัวนะครับ นี่ครับ ผมแยกออกมานะครับ ผมแยกตัวนี้ออกมานะครับ เป็น3กุกหอยนะครับ ตัวนี้ นะ ผมแยกออกมาใส่กรงไว้นะครับ บ่ทันได้ไปซื้อกรงมาใส่ให้เพิ่นอยู่ครับ นะครับ ตัวนี้เป็น3กุกหอยนะครับ ลูกนก2เดือนกว่าๆครับ นะครับผม อ้าวขันโยนกันลูก ขันโยนกัน ขันโยนเร็ว นะครับยังเป็นลูกนกอยู่นะครับเนาะ เอาขันโยน ขันโยนให้ฟังกันนะ บ่รู้ว่าสิคือบ่นะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นนก2กุกนะครับผม เสียงกลางไปใหญ่นะครับนกตัวนี้ นะครับผม อันนี้ผมก็ต่อมาได้ก็ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วครับ ก็เริ่มขันนะครับ เริ่มขันเริ่มเรียกแล้วแต่ว่ายังบ่ทันขึ้นปานใด นะครับเนาะ ครับตัวนี้ครับ มาอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นนก3กุกหอยนะครับ ตัวนี้ นะ ลูกนกประมาณ8เดือนครับ3กุกหอย นะครับก็เรียกกุกนะครับเรียกกุกทุกคำนะครับผม วันนี้เห็น นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ เป็นเจ้าลายมนต์ครับเจ้าลายมนต์ผมนะครับสองกุกเรียกกุกคู่กุกครับขันสวัสดนานะครับตัวนี้เนาะ นะครับที่อยู่ในคลิปที่ผม ลงให้เบิ่งนะครับผมเนี่ยครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็น นกเชลยครับได้มาประมาณ ได้เฉพาะเดือนนะครับผมเป็น เป็นนก เสียงกลางๆนะครับกู้อ่างตลอดนะครับเป็นเชลยนะครับตัวนี้เนาะ ผมก็เลยเก็บไปฟังครับ มันเพิ่งขันให้ฟังกุกเดียวครับกุกเดียวนะครับ มีในบ้านนะครับเป็นนกต่อนะครับผม นะครับ สิมาให้เบิ่งนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับผมก็ บ่ได้เลี้ยงหลายเนาะครับเนาะบ่ค่อยมีเวลาครับ เอาไว้เลี้ยงไว้ถ้าฟัง นะครับ อาจสิไปหากรงมาใส่เพิ่นอยู่ดอกครับเพิ่นนี่ อะไร นะครับ ฟังก่อนครับว่ามันจั่งใดเนาะครับเนาะ นะครับ ส่วนสองตัวนี้ก็คือเก่านะครับผม นะครับ ให้กิน อาหารนะครับ มีดินของเพิ่นนะครับ กำลังหัดขันครับผม ปลาลอยนะครับเพิ่นเอาลูกมาให้ครับ เป็นสามกุกหอยนะครับ อาจสิมีบางเทื่อก็มีสองกุกนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เพื่อให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ มีหยังก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เนาะครับเนาะ นะครับ EP หน้าก็สิมาเว้าถึงเรื่อง นกหมันนะครับที่ของผมเคยเจอนะครับเนาะ นะครับ EP นี้ก็เบิ่ง นกในบ้านก็มีแค่นี้แหละครับผม นะครับเนาะ จั่งใดก็ ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม